Balanced diet การรับประทานอาหารที่สมดุล Conscientious about my health ดูแลสุขภาพของตัวเอง Flavorsome and appealing กินแล้วดูดีมีเสน่ห์ Healthier eating habits นิสัยการกินที่ดีต่อสุขภาพ Processed meat เนื้อสัตว์แปรรูป Adopted a vegan diet ลดน้ำหนักแบบวีแกน ไม่ทานเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม Broad-minded ใจกว้าง เปิดรับไอเดียใหม่ๆ Skeptical ขี้ระแวง ไม่ไว้ใจ Positive reinforcement ตอบแทนคนทำความดี Addict ติดยาเสพติด A check-up ตรวจร่างกาย A runny nose น้ำมูกไหล Chronic disease โรคเรื้อรัง Impediment ติดคอ หรือมีสิ่งกีดขวาง Epidemic การระบาด Painkillers ยาแก้ปวด Rehab กายภาพบำบัด To diagnose วินิจฉัย To stutter พูดติดอ่าง Alive and kicking ยังมีชีวิตอยู่และสุขภาพดี To break a habit เลิกนิสัย To black out หมดสติหรือดับมืด To be under the weather ไม่สบายหรืออยู่ภายใต้สภาพอากาศ To phone in sick โทรไปลาป่วย